สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การเป็นอยู่ทางสังคม บทนำ 1 แนวคิดที่มาและความสำคัญ การเป็นอยู่ทางสังคมเป็นแนวคิดที่อธิบายถึงวิถีชีวิต ความสัมพันธ์ และการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในชุมชนหรือสังคม 2. วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นอยู่ทางสังคม 3. ประเด็นปัญหาและสมมติฐานประเด็นปัญหา ปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และสังคมสมมติฐาน การพัฒนาการเป็นอยู่ทางสังคม เพื่อพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนและสมดุล 4. ขอบเขตการศึกษาค้นคว้า ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการเป็นอยู่ทางสังคม และแนวทางการแก้ไขปัญหา ผลที่คาดว่าจะได้รับ รัฐบาลมีการช่วยเหลือประชาชน ทำให้ประชาชนมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ลักษณะการเป็นอยู่ทางสังคม 1 ลักษณะทางเศรษฐกิจ ลักษณะทางสังคมและความสัมพันธ์ 3 ลักษณะทางการศึกษา 4 ลักษณะทางสุขภาพ 5 ลักษณะทางเทคโนโลยี ปัจจัยที่มีผลต่อการเป็นอยู่ทางสังคม 1 ปัจจัยทางเศรษฐกิจ 2 ปัจจัยทางการศึกษา 3 ปัจจัยทางวัฒนธรรมและสังคม 4 ปัจจัยด้านเทคโนโลยี 5 ปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม สภาพการเป็นอยู่ทางสังคมในปัจจุบัน สังคมปัจจุบันเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำที่รุนแรง เช่น ความแตกต่างระหว่างชนชั้น ผู้มั่งคั่งกับผู้มีรายได้น้อย การเชื่อมต่อในโลกดิจิทัล เทคโนโลยีทำให้ผู้คนสามารถสื่อสารและเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็ว แต่ยังมีช่องว่างระหว่างคนที่มีเทคโนโลยีและคนที่ขาดโอกาสในการเข้าถึง ความขัดแย้งในครอบครัวมีแนวโน้มสูง อันเนื่องมาจากแรงกดดันทางเศรษฐกิจและเวลาที่จำกัดในการสร้างความสัมพันธ์ อาชญากรรมและความรุนแรงในสังคมยังคงเกิดขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีรายได้ต่ำหรือชุมชนแออัด ประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ส่งผลให้มีความต้องการ ทรัพยากรด้านสุขภาพและการดูแลเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและมลพิษส่งผลต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน ความเจ็บป่วยทางกายและจิตใจ
ความท้าทายและการปรับตัวในสังคมปัจจุบัน 1. ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การกระจายรายได้และโอกาสทางสังคมยังไม่เท่าเทียม 2. การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิทัล 3. การเปลี่ยนแปลงประชากร การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสร้างภาระต่อระบบเศรษฐกิจ 4. ผลกระทบทางสภาพแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหารและที่อยู่อาศัย ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ความหลากหลายทางวัฒนธรรมและความคิดนำไปสู่ความขัดแย้งหากไม่ปรับตัววิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ผลกระทบของเทคโนโลยีต่อความสัมพันธ์และการพัฒนาของชุมชน ความสัมพันธ์ในชุมชนที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยเทคโนโลยี การเชื่อมต่อที่ง่ายขึ้นและสัมพันธ์ทางกายภาพ การใช้อินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดีย การพัฒนาชุมชนที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี การเข้าถึงความรู้และการศึกษา การเรียนรู้ออนไลน์ในชุมชน ความเหลื่อมล้ำและการแยกส่วนในสังคมจากเทคโนโลยี การเข้าถึงความรู้และการศึกษาการเรียนรู้ออนไลน์ คนวัฒนธรรมและเทคโนโลยี การสูญเสียวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม การพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น ทำให้คนในชุมชนลดการปฏิบัติกิจกรรมแบบดั้งเดิม
การเตรียมพร้อมสู่สังคมดิจิทัล การศึกษาและพัฒนาทักษะดิจิทัล เรียนรู้พื้นฐานดิจิทัล เข้าใจการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี เช่น คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต การสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัล พัฒนาธุรกิจออนไลน์ เรียนรู้การใช้แพลตฟอร์ม การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี การขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ต เพิ่มการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ชนบท เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลและบริการดิจิทัลได้เท่าเทียมกัน การปรับตัวทางสังคม สร้างความสัมพันธ์ผ่านช่องทางดิจิทัล ใช้โซเชียลมีเดียหรือแพลตฟอร์มสื่อสาร การสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในสังคมดิจิทัล ส่งเสริมความเท่าเทียมเทคโนโลยี สร้างความรู้เรื่องปลอดภัยในไซเบอร์ ระบบสาธารณสุขและการบริการสุขภาพ ระบบสาธารณสุขในบริบทปัจจุบัน โครงสร้างพื้นฐานและบริการสุขภาพ โรงพยาบาลชุมชน ศูนย์บริการสาธารณสุข และคลินิกเฉพาะทางที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ การเข้าถึงบริการสุขภาพ ความเท่าเทียมในการเข้าถึง ประชากรในเมืองมีโอกาสเข้าถึงโรงพยาบาลและบริการสุขภาพมากกว่า ปัญหาความท้าทาย การขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ชนบท มักขาดแพทย์ พยาบาล และเภสัชกร แนวทางการพัฒนา การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มจำนวนโรงพยาบาลชุมชน และคลินิกเคลื่อนที่ในพื้นที่ห่างไกล ลงทุนในเทคโนโลยีด้านสุขภาพ
สรุปนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมปัจจุบันมีทั้งโอกาสและความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จของการยกระดับคุณภาพชีวิตจำเป็นต้องมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี การศึกษา และความร่วมมือในทุกภาคส่วน เพื่อสร้างสังคมที่สมดุล ยั่งยืน และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน